สวัสดีครับน้องๆจาก Joint Education นะฮะ เดี๋ยววันนี้เรามาลองทำ SAT Math กันเล่นๆดูนะฮะ มาดูข้อแรกเลยนะนี่ก็เป็นข้อสอบเก่าที่ทาง Joint Education รวบรวมมานะฮะ โอเค ข้อแรกเราจะเห็นว่ามีการเป็นตัวเลขที่เป็น fraction คูณกันอยู่นะฮะ เราก็ใช้หลักการตัดเหมือนสมัย Junior High School หรือว่าสมัยม.ต้นนะฮะ ในการทำข้อสอบลักษณะนี้ เดี๋ยวลองดูเลยนะ เราดูตัวแรกนะฮะ ก็คืออ่าหนึ่งส่วนสอง สองกับสองตัดกันได้นะสามกับสามตัดกันได้ ข้อนี้จะสนุกมากเลย เพราะว่ามันตัดกันได้อย่างเมามันมากเลยครับน้องหกกับหกตัดกันได้ เพราะฉะนั้นคำตอบที่เหลือข้างบนเหลือแค่ x นะ ข้างบนเหลือแค่ x ข้างล่างเหลืออะไรบ้างฮะ เจ็ด y นะ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือข้อ A นะ x ส่วน เจ็ด y นะฮะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูข้อต่อไปกันเลยนะครับ ข้อต่อไป เดี๋ยวเลื่อนลงแป๊บหนึ่งนะ โอเค เดี๋ยวหลุดเฟรมนิดนึง โอเค ข้อสองเขาบอกว่า if x over three is equal to x square the value of x can be which of the following อันนี้เราเห็น square เนี่ยมันก็คือ quadratic equation นะฮะ หลักการแก้ก็คือเราจะต้องเอ่อจับให้เท่ากับศูนย์นะฮะ แล้วแยก factor นั่นจะเป็นวิธีที่ถูกต้องที่สุดนะครับเราลอก equation มันมาก่อนนะ x over three equal to x square x square โอเค เราย้าย x ส่วนสามนะมาด้านขวา แล้วก็ด้านซ้ายมือให้เป็นศูนย์นะ x square x square นะ ลบ x ส่วนสาม อันนี้เราดึงตัวร่วมนะ หรือ cofactor ออกมา ดึงได้ x นะ ข้างในเหลือ x ข้างหลังเหลือ x อ่าหนึ่งส่วนสามนะฮะ อ่าการที่สองวงเล็บคูณกันแล้วเท่ากับศูนย์ได้เนี่ย มันแสดงให้เห็นว่าก็คือตัวแรกต้องเท่ากับศูนย์หรือตัวหลังก็ต้องเท่ากับศูนย์เหมือนกัน โอเค ดังนั้นเราสรุปได้ว่านะฮะตัวหลังเนี่ยจะเท่ากับหนึ่งส่วนสามนะย้ายข้างลบหนึ่งส่วนสามไปด้านขวานะ เอาบวกหนึ่งส่วนสามทั้งสองข้างไปนั่นคือศูนย์กับหนึ่งส่วนสามนะคำตอบก็คือนะมีสองกับสาม เพราะนั้นเรามาเช็คที่ข้อ D นะฮะ โอเคนะฮะ ก็ โอเคนะน้อง ก็คงไม่ยากเกินไป เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณนะครับที่ รับชม